MeMonster
ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบหก เย็นวันนั้นคริสเดินเข้าบ้านด้วยสีหน้าตกตะลึงเหมือนไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง กลับมาแล้วหรอคะ ยูกิยิ้มต้อนรับเขาที่หน้าประตู แต่พอเห็นท่าทางแปลกๆของสามีสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปทันที เป็นอะไรหรอหรือว่าวันนี้ที่ทำงานไม่ดี แววตาเธอเต็มไปด้วยความกังวลขณะที่มองสำรวจเขา ตอนนี้เกือบห้าโมงเย็นแล้วเธอคิดว่าทุกอย่างที่ออฟฟิศคงเรียบร้อยดี ไม่อย่างนั้นเขาคงโทรมาบอก แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่แบบนั้น พ่อเป็นอะไรไปครับ เห็นครอบครัวทำหน้ากังวลคริสก็รีบตั้งสติถอดรองเท้าแล้วพูดขึ้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังมื้อเย็น น้ำเสียงของเขาจริงจังเป็นโทนที่ใช้เฉพาะเวลาสำคัญคนอื่นๆมองหน้ากันด้วยความสงสัย แต่คริสก็ไม่อธิบายอะไรต่อแค่หอมแก้มภรรยาแล้วเดินเข้าไปในบ้าน ขอขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะ ว่าเราก็เดินขึ้นบันไดทิ้งให้ยูกิกับลูกๆเดากันไปเองว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากรออย่างทรมานหนึ่งชั่วโมง คริสก็กลับลงมาที่ห้องอาหารพอดีกับเวลามื้อเย็น ตลอดมื้ออาหารเขาทำตัวเหมือนปกติถามลูกๆว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคุยเรื่องทั่วๆไปที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองเลย แม้แต่ยูกิที่พยายามถามนำๆก็โดนเขาตีมือใส่ สุดท้ายทั้งสามคนก็ยอมแพ้เลิกซักไซแล้วหันไปสนใจอาหารตรงหน้าดีกว่า ไหนๆคริสก็บอกแล้วว่าจะคุยหลังมื้อเย็น ก็รอให้เขาเป็นคนเริ่มเอง จนกระทั่งทุกคนกินเสร็จล้างจานเก็บเรียบร้อย คริสถึงได้พูดขึ้น ทุกคนมานั่งก่อนพ่อมีเรื่องจะเล่า น้ำเสียงของเขาจริงจังทำให้ทุกคนนั่งเงียบรอฟังต่อ อย่างแรกพ่อขอยืนยันว่าพ่อลาออกจากตำแหน่งที่ปรึกษาต่างประเทศแล้ว มีผลทันที คำพูดนี้ทำให้เคนถอนหายใจโล่งอก เขากลัวว่าพ่อจะโดนบังคับให้ทำงานต่อด้วยเหตุผลอะไรสักอย่าง แต่ดูเหมือนเรื่องจะยังไม่จบแค่นั้น แต่พ่อได้รับโอกาสใหม่ที่อื่น แต่น่าเสียดายว่าพ่อต้องไปอเมริกาในอีกประมาณสองอาทิตย์ อะไรนะ เคนรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมานิดๆก็พ่อเพิ่งลาออกเพราะไม่อยากต้องไปต่างประเทศบ่อยๆไม่ใช่หรอ แล้วจะลาออกไปทำไมถ้างานใหม่ก็ต้องไปเหมือนเดิม ไม่ใช่แค่เคนที่ทำหน้ารับไม่ได้ไดอิจิกับยูกิก็เหมือนกลืนแมลงวันเข้าไป คริสมองหน้าทั้งสามคนแล้วก็หัวเราะออกมาเสียงดัง แต่พอเห็นสีหน้าของยูกิเริ่มมืดลง เขาก็รีบหยุดหัวเราะทันที แกล้งพวกเราเล่นหรอคะ ไดอิจิพูดเสียงเซ็งเซ็งคริสส่ายหัว เปล่าจริงจังนะ พ่อต้องไปอเมริกาจริงๆ ตอนนี้ทุกคนยิ่งงงกว่าเดิม มันน่าขำตรงไหนที่ต้องไปต่างประเทศอีกแล้ว แต่คราวนี้ทุกคนมีโอกาสไปกับพ่อด้วยนะ เขาพูดพลางยิ้มกว้าง ขา ว่าไงนะ แม้แต่ยูกิก็เอียงคอสงสัย คริสหัวเราะเบาๆเหมือนเป็นคนเดียวที่เข้าใจมุกนี้ วันนี้หลังจากประชุมกับประธานสหพันธ์ พ่อได้เจอผู้ชายสูงวัยคนหนึ่งเขาแปลกๆหน่อยแต่เก่งมาก ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อ ฮาจิเมะทาคากิ แต่เคนเบิกกว้างทันทีแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเองส่วนยูกิกับไดอิจิกลับทำหน้างงเหมือนลูกแกะหลงฝูง ทาคาจิเมะทาคากิหัวหน้าโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นหรอครับ เคนถามด้วยความตื่นเต้น ไดอิจิหูผึ่งทันทีที่ได้ยินคำว่าทีมชาติจึงเข้าใจว่าทำไมเคนถึงตกใจขนาดนั้น คริสส่ายหัว ตอนนี้เขาเป็นโค้ชทีมชาติญี่ปุ่น ยู สิบแปด แล้ว เพราะอยากเน้นฝึกเด็กเยาวชนเขาบอกว่าฝึกนักเบสบอลอาชีพมันยากเกินไป สมองของเคนเริ่มประมวลผลต่อทันที ถ้าไม่ตกใจชื่อที่ได้ยินคงเดาออกตั้งนานแล้วด้วยความคิดที่เฉียบคมขึ้นของตัวเอง ดูเหมือนคะแนนสถานะจะไม่ได้ช่วยทุกอย่างเสมอไป แล้วที่พ่อเจอฮาจิเมะทาคากิเกี่ยวอะไรกับต้องไปอเมริกาด้วยล่ะ ขณะที่เคนกำลังคิดหนักแม่ก็ถามขึ้นมาเธอเริ่มเบื่อกับการไฉๆไปมาอยากรู้เรื่องจริงๆสักที ดูเหมือนคริสจะเข้าใจเลยรีบกระแอมแล้วเข้าเรื่องทันที เขานั่งหลังตรงก่อนจะยิ้มกว้าง ตอนนี้พ่อเป็นผู้ช่วยโค้ชและสเกาต์คนใหม่ของทีมชาติญี่ปุ่น ยู สิบแปด แล้วนะ ขาเคนตาโต้อ้าปากค้างมองพ่อส่วนไดอิจิที่ปกติไม่ค่อยรู้เรื่องนอกวงการเบสบอลมัธยมก็ยังรู้ว่าการเป็นโค้ชทีมชาติมันสุดยอดแค่ไหน ยูกิขมวดคิ้ว แล้วมันเป็นงานประจำหรอ ทีมชาติก็แข่งแค่ไม่กี่ครั้งต่อปีเองไม่ใช่หรอ คริสพยักหน้าแม้จะดูผิดหวังนิดๆกับปฏิกิริยาของเธอ โค้ชทาคากิบอกว่าจะหางานโค้ชที่อื่นให้พ่อทำตอนที่ทีมชาติไม่ได้แข่ง แต่พ่อครับที่บอกว่าพวกเรามีโอกาสไปอเมริกาด้วยกันนี่หมายความว่ายังไง ไดอิจิยังงงกับความเชื่อมโยงของสองเรื่องนี้ฮ่าฮ่าพวกเธอสองคนถูกเชิญให้ไปคัดตัวทีมชาติในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ด้วยนะ หน้าคริสเต็มไปด้วยความภูมิใจขณะพูด เขาคงรู้สึกแปลกๆ ถ้าต้องเป็นฝ่ายขอร้องโค้ชทาคากิเอง แต่กลายเป็นว่าโค้ชเป็นคนพูดถึงลูกชายทั้งสองก่อน คัดตัวทีมชาติ ทั้งร่างของเคนสั่นด้วยความตื่นเต้น รอไม่ไหวแล้ว จบเล่มสอง ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด แสงแดดยามบ่ายส่องลอดเข้ามาในห้องของไอ เธอนั่งจ้องจดหมายในมือผมดำยาวสลวยไหลลงมาตามแผ่นหลังเหมือนสายน้ำตก ดวงตาสีฟ้าของเธอฉายแววลังเล ไอนั่งอยู่แบบนี้มานานเป็นชั่วโมงแล้ว ติดอยู่ตรงทางแยกที่อาจเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ก๊อกก๊อก ไอจะลูกโอเคไหม นาโอมิแม่ของไอโผล่หน้าเข้ามาในห้องพอเห็นลูกสาวอยู่ในสภาพนั้นก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ไอหันไปมองแม่แล้วถอนหายใจเบาๆ พ่ออยู่แถวนี้ไหมคะ แต่แทนที่จะตอบคำถามไอกลับยิงคำถามกลับไปอีก ขอคุยกันทั้งบ้านได้ไหมคะ อ๋อได้สิไปเจอกันที่โต๊ะอาหารนะ แม่ตอบก่อนจะรีบลงบันไดไป ในหัวของนาโอมิเต็มไปด้วยสารพัดความคิดที่เธอไม่อยากจะคิดในตอนนี้ ลูกยังอยู่มัธยมเอง ทำไมฉันต้องคิดอะไรแบบนี้ด้วยนะ แต่พอเดินมาถึงหน้าห้องทีวีเธอก็หยุดนิ่งหน้าร้อนผ่าวขึ้นมา สองคนนั้นไปเที่ยวด้วยกันตั้งสองอาทิตย์ ทันใดนั้นเองเทศดินผ่านมาเห็นหน้าภรรยาแล้วตกใจ หาอะไรหรอ เขาตั้งการ์ดทันทีที่เห็นสีหน้าตกใจของนาโอมิ กล้ามเนื้อเกร็งแน่นสายตากวาดมองไปรอบๆเหมือนกำลังหาอะไรที่อาจเป็นภายในบ้าน ทอทอท้อง หา เทสึร้องลั่นตัวแข็งทื่อไปหมด ไม่ไม่ไม่เราแก่เกินจะมีลูกอีกคนแล้วนะ สีหน้าเขาเหมือนคนหมดตัวเพราะเล่นพนัน เทสึทรุดตัวลงกับผนังนั่งกอดหัวตัวเองแล้วโยกไปมาเหมือนคนเสียสติ คิดถึงเรื่องมีลูกอีกคนแล้วแทบจะเป็นบ้า สักพักไอเดินลงบันไดมาเห็นแม่บ่นพึมพำกับตัวเองส่วนพ่อก็โยกตัวอยู่มุมห้อง เธอได้แต่ถอนหายใจหนักๆเข้าใจดีว่าจินตนาการของพ่อแม่เลยเถิดไปไกลอีกแล้ว แม่คะพ่อคะไม่รู้พวกคุณคิดอะไรไปถึงไหน แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาเล่นกันนะคะ แม้จะขำอยู่ลึกๆ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจังเกี่ยวกับอนาคตของเธอ ไม่นานนักเทสึกับนาโอมิก็พาตัวเองมานั่งที่โต๊ะอาหาร แม้จะยังดูซีดๆ แต่ไอก็โล่งใจที่ทั้งคู่ตั้งใจฟัง ขอโทษนะคะที่ปิดเรื่องนี้ไว้ ไอพูดพลางวางจดหมายที่ถืออยู่ลงบนโต๊ะ แต่เธอก็ต้องมาเสียใจที่เลือกใช้คำนั้นอะอะอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าลูกท้องจริงๆ นาโอมิพูดติดอ่างไม่กล้าแม้แต่จะหยิบจดหมายขึ้นมาอ่าน เทสึหน้าช็อกก่อนจะเวียนหัวจนเกือบฟุบลงกับโต๊ะ ไอหน้าแดงทั้งอายทั้งโมโหเธอทุบโต๊ะแล้วดันจดหมายไปข้างหน้า หนูไม่ได้ท้องค่ะหนูยังซาซา ยังบริสุทธิ์อยู่ มันเป็นเรื่องน่าอายมากที่ต้องพูดต่อหน้าพ่อแม่ แต่เธออยากให้เรื่องกลับมาเข้าประเด็น ช่วยอ่านจดหมายทีเถอะค่ะ พอได้ยินว่าตัวเองยังไม่ต้องเป็นตายาย ทั้งนาโอมิและเทสึก็ถอนหายใจพร้อมกัน ทั้งคู่สงบลงพอจะสนใจจดหมายที่ลูกสาวเอามาให้ ซึ่งไม่บ่อยนักที่ไอจะมาขอคำปรึกษาเรื่องแบบนี้ นาโอมิหยิบจดหมายขึ้นมาอ่านเทสึทั้งโงกหัวไปดูด้วย ขอแสดงความยินดีไอโคยามะใบสมัครเข้าเรียนโรงเรียนมัธยมปลายศิลปะและการออกแบบโจชิมิของคุณได้รับการตอบรับแล้ว แม่อ่านออกเสียงแล้วก็ทำหน้าตกใจ อะไรหรอ เทสึถามตามไม่ทัน ตอนสอบเข้ามอปลายหนูสมัครโจชิมิไว้ด้วยค่ะ แต่สุดท้ายหนูกลัวเลยเลือกไปโยโกฮาม่าแทน ไอยอมรับ เทสึขมวดคิ้วไม่เข้าใจว่าทำไมลูกสาวถึงมาบอกเรื่องนี้ตอนที่เทอมสองกำลังจะเริ่ม แต่ดูเหมือนนาโอมิจะเข้าใจ ลูกจริงจังกับเรื่องนี้ใช่ไหม เธอถามพลางจ้องตาลูกสาว ไอโพยักหน้าสีหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น หนูไม่กลัวล้มเหลวอีกแล้ว หนูไม่อยากมีชีวิตที่ต้องเสียใจทีหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปมันเกิดอะไรขึ้น เทสึยังงงแต่สองแม่ลูกก็ไม่สนใจเขา นาโอมิยิ้มออกมาสีหน้าภูมิใจในตัวลูก บอกมาเลยว่าต้องการอะไรเดี๋ยวแม่กับพ่อจัดให้ ขอบคุณค่ะ แม่พ่อ ไอลุกขึ้นจากโต๊ะด้วยความดีใจแล้ววิ่งขึ้นห้อง ทิ้งที่พ่อแม่ยังนั่งอยู่ที่โต๊ะ นาโอมิยิ้มอย่างภูมิใจส่วนเทสึยังงงอยู่ เออ สรุปมันเกิดอะไรขึ้น เทสึพยายามเรียกความสนใจจากภรรยา โอ้ยเทสึเข้าใจยากตรงไหนลูกเราพร้อมจะวิ่งตามความฝันแล้วนะ นาโอมิตอบน้ำเสียงดูซึ้งใจ อ่ะอ๋อ ดีมากเลย เทสึไม่คิดว่าจะโดนดุแบบนี้เลยรีบเปลี่ยนเรื่องแล้วแกล้งทำเป็นเข้าใจ เขากอดภรรยาจากด้านหลังแล้วหอมหัวเบาๆ ก่อนจะเดินออกจากห้องไปเงียบๆ ผ่านไปเกือบชั่วโมงเทสึก็เพิ่งจะต่อเรื่องทั้งหมดได้ หา ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบแปด มึสบึส เฮเคนว่างคุยไหม ผมหยิบมือถือขึ้นมาดูเห็นอีเมลใหม่จากไอข้อความดูแปลกๆนิดหน่อยปกติถ้าเป็นเวลาอื่นผมคงไม่ลังเลที่จะหาเวลาคุยกับเธอ แต่ตอนนี้ผมกำลังยุ่งอยู่ เคนรีบไป warm up เร็วโค้ชจะมาแล้วนะ เสียงของไดอิจิน้องชายผมดังขัดจังหวะความคิด อ่ะโอเคแป๊บหนึ่ง ผมรีบพิมพ์ตอบกลับสั้นๆก่อนจะปิดมือถือแล้วเก็บใส่กระเป๋า จากนั้นผมก็เดินไปที่สนามที่นั่นมีวัยรุ่นราว ยี่สิบห้า คนกำลัง warm up กันอยู่ สายตาผมเหลือบไปเห็นหน้าคุ้นๆหลายคนในกลุ่มพวกเขาบางคนผมเคยเจอที่การแข่งขันระดับประเทศเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน คนที่เด่นๆก็มีเคอิเด็กเกเร เอาฟิลร่างสูงของโคริวแล้วก็ เคน เสียงอบอุ่นคุ้นเคยเรียกผมจากในกลุ่มทำให้คนอื่นๆที่กำลัง warm up หันมามองผมแปลกๆ ฮิโรกิ ผมอดยิ้มไม่ได้เมื่อเห็นฮิโรกิโบกมือทักทายอย่างร่าเริงจากในสนาม ผมดีใจที่มีเพื่อนร่วมทีมติดมาทดสอบฝีมือด้วยกันด้วย แถมเขายังเป็นคนเดียวจากทีมเรา ทั้งที่เราคว้าแชมป์โคชิเองมาแท้ๆ ผมกวักมือเรียกไดอิจิแล้วเดินไปหาฮิโรกิที่กำลังยืดเส้นยืดสาย นายไม่บอกเลยว่าก็ถูกเชิญมาด้วย ฮิโรกิ เฮเหตุเพิ่งรู้เมื่อวานซืนเองโค้ชเป็นคนบอกแต่เขาไม่ได้บอกเลยว่านายจะมาด้วย ฮิโรกิอบพลางยืดตัว ผมกับไดอิจิก็ไม่รอช้ารีบ warm up ตามเพราะมาถึงช้าไปหน่อยเพราะรถติด นายจำใครได้บ้างไหม ผมหันไปถามพลางชี้ไปที่กลุ่มผู้เล่นอีก ยี่สิบ กว่าคนที่อยู่ในสนาม ฮิโรกิชี้ไปที่คนหนึ่งใกล้ๆ นั่นริคุซาโตะเราเจอทีมโคริวของเขาในรอบชิง เขาอยู่ทีมชาติญี่ปุ่นมาตั้งแต่ยูสิบห้าแล้วนะ ผมพยักหน้าจำได้ว่าเคยเห็นหน้าเขาที่ไหนมาก่อน หมอนั่นยิ้มตลอดเวลาเหมือนกับว่ามีความสุขอยู่ตลอด คนนั้นที่ดูหม่นๆคือคุโรโทโจก็อยู่ทีมชาติมานานเหมือนกัน ผมหันไปมองตามทันทีเข้าใจเลยว่าทำไมฮิโรกิถึงเรียกว่าหมอนี่ดูหม่น ผมทรงกะลาครอบใต้ตาคล้ำผิวขาวซีดดูมีออร่าความหม่นหมองสุดๆ แต่ที่แปลกคือเขายังยิ้มแปลกๆอยู่ด้วยยิ่งทำให้ดูมีเสน่ห์เฉพาะตัว ผมรู้สึกขนลุกนิดๆหมอนี่ไม่มีอะไรที่ดูน่าเข้าใกล้เลยสักนิด ทันใดนั้นเองมีใครบางคนที่ทำให้ผมนึกถึงชิโร่ล้มลงไปตรงหน้าพวกเราหมอนั่นสูงปานกลางหัวเกรียนดูเหมือนพระในหนังอาเป็นอะไรไหม ผมเดินเข้าไปยื่นมือให้เขาลุกขึ้น โอ้ฮ่าฮ่าขอโทษทีแบบนี้ประจำเลย เสียงเขาสดใสแต่แอบแหลมเหมือนผู้หญิง เขาจับมือผมลุกขึ้นยืนแล้วก็ยังเตี้ยกว่าผมอยู่หัวหนึ่ง เจ้าตัวเงยหน้ามองผมแล้วพูดขึ้นมา โหนายตัวสูงจังข้างบนนั่นอากาศเป็นไงบ้างอะคะคะ ผมกระพริบตาปริบๆไม่รู้จะตอบยังไงดี ผ่านไปสักพักเจ้าตัวคงรู้ตัวว่าพูดอะไรแปลกๆเลยรีบโค้งขอโทษ ฉันชื่ออากิมิตสึตินเรียกสั้นๆว่าอากิก็ได้ขอโทษที่ขัดจังหวะวอร์มอัพนะฉันซุ่มซ่ามแบบนี้ประจำ ไม่เป็นไรฉันเคนนี่น้องชายฉันไดอิจิข้างๆนี่ฮิโรกิ ถึงจะดูซื่อๆแต่ผมก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนจริงใจ เลยแนะนำเพื่อนที่รู้จัก อากิทำหน้าครุ่นคิดอยู่แป๊บหนึ่ง ก่อนจะเหมือนนึกอะไรออก อ๋อ นายคือคนนั้นที่โดนขว้างลูกใส่หัวใช่ไหม เขาชี้มาทางผม แค่นั้นยังไม่พอเขายังเดินอ้อมมาดูหัวผมเหมือนจะหาหลักฐานอะไรสักอย่าง คิ้วผมกระตุกไปสองสามทีได้ยินเสียงฮิโรกิกับไดอิจิหัวเราะคิกคักข้างหลัง แฮมใช่ฉันเป็นเอสของโยโกฮาม่าไฮ ผมตอบพยายามกลั้นอารมณ์ไม่ให้ตะโกนใส่หมอนี่ พอพูดจบก็เห็นคนรอบๆหันมามองแล้วกระซิบกันดูเหมือนจะมีคนรู้จักชื่อผมอยู่บ้าง จะดีหรือร้ายก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นฉันขอตัวไปวอร์มอัพต่อละ อากิพูดก่อนจะเดินจากไป หมอนั่นแปลกดีฮะ ผมพูดพลางมองตามหลัง พูดอีกก็ถูก ไดอิจิกลั้นหัวเราะ ตอนนั้นเองผมเห็นพ่อเดินมาแต่ไกลข้างๆมีชายสูงวัยเดินมาด้วยทั้งคู่ใส่แจ็คเก็ตทีมชาติญี่ปุ่น สีขาวตัดแดงที่แขนกับด้านข้าง ใครออกแบบแจ็คเก็ตนี่ต้องชมเลย เอาธงชาติญี่ปุ่นมาใช้ได้ลงตัวสุดๆ ผมจำชายสูงวัยข้างพ่อได้ทันทีหัวล้าน ผมหมอกเคราสีเทาแหลมตาเรียวแฝงความเฉียบแหลม เอาล่ะขอความสนใจหน่อยครับ ทุกคน เสียงของคริสพ่อผมดังขึ้นดึงความสนใจของเด็กๆได้ทันทีเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนที่พูดในที่สาธารณะเก่งมาก คุมบรรยากาศได้อยู่หมัด ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ขอบคุณครับโค้ช เสียงทุ้มของชายสูงวัยดังแว่วไปทั่วสนาม ก้องอยู่ในหูของทุกคนที่ได้ยิน ดึงดูดความสนใจของทุกสายตา ฉันชื่อโค้ชทาคาชิดูแลทีมชาติญี่ปุ่นมากว่า ยี่สิบห้า ปี พวกเราคว้าเหรียญเงินในโอลิมปิก และขึ้นโพเดียมในเวิลด์คัพมาแล้วหลายครั้ง ขณะโค้ชแนะนำตัวเขาเดินไปมาอย่างมั่นคงมือโพล่หลังสายตากวาดมองเหล่านักกีฬาที่รวมตัวกันอยู่กลางสนาม แต่ฉันเบื่อเต็มทีแล้วกับการต้องฝึกพวกหัวแข็งที่ไม่ยอมฟังคำสั่ง เขาพูดพลางทำหน้าบึ้งไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษ สิ่งที่ฉันต้องการคือทหารที่พร้อมปฏิบัติตามคำสั่ง ไม่ใช่พลเรือนที่เอาแต่หาข้ออ้าง ฉันขมวดคิ้วอย่างสงสัยไม่คิดว่าจะได้เจอท่าทีแบบนี้จากโค้ชในตำนาน ดูเหมือนเขาจะเป็นครูฝึกทหารมากกว่าเป็นคนในวงการเบสบอลเสียอีก แต่โค้ชทาคาชิก็ไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคำพูดของเขา เขาเดินหน้าต่อไปทันที ชายสูงวัยหยุดยืนก่อนจะหันกลับมามองทุกคน พวกเธอมีแววดี เขายิ้มกว้างแล้วชี้ไปที่วัยรุ่นคนหนึ่งที่ยืนอยู่แถวหน้า เธอเป็นอะไร นักกีฬาที่ถูกเลือกดูงงและเริ่มตื่นตระหนก เขามองไปรอบๆเหมือนจะหาคนช่วยแต่ก็ไม่มีใครยื่นมือมา อ่ะ เออผมเป็นแคชเชอร์ครับ ผิด ได้ยินแบบนั้นเด็กหนุ่มถึงกับหน้าเสียนี่มันคำถามอะไรกันเนี่ย แล้วเธอล่ะเป็นอะไร ริคุถูกเลือกเป็นคนต่อไปรอยยิ้มประจำตัวของเขาชะงักค้างทันที ผมเป็นผู้ชายครับ คราวนี้โค้ชมองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนจะส่ายหัวอย่างผิดหวัง ฮ่าฮ่าฮ่าริคุหัวเราะแห้งๆ ไม่รู้จะตอบยังไงดี แล้วนายล่ะเป็นอะไร นิ้วของโค้ชทาคาชิชี้มาที่ฉันหลังจากเพิ่งเห็นสองคนก่อนหน้าตอบผิด ฉันก็เริ่มกังวลแต่ในหัวก็พยายามคิดหาคำตอบที่โค้ชอยากได้ ผมเป็นทหารครับ ฉันเกือบจะยกมือทำความเคารพแล้ว แต่คิดว่าคงจะเวอร์ไปหน่อย นี่ ในที่สุดก็มีคนเข้าใจสักที โค้ชดูพอใจมากที่ฉันตอบถูกคนรอบข้างที่จับตาดูอยู่ก็เริ่มระวังตัวมากขึ้น เพราะจนกว่าจะคัดตัวเสร็จทุกคนก็คือคู่แข่งกันทั้งนั้น โค้ชทาคาชิไม่สนใจปฏิกิริยาของนักกีฬา เดินหน้าพูดต่อ อย่างที่บอกฉันต้องการแค่ทหารเท่านั้น ไม่อย่างนั้นเป้าหมายของเราก็จะไกลเกินเอื้อม คำพูดนี้ทำให้หลายคนในทีมมองหน้ากันอย่างงงงแต่โค้ชก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่ม แค่การพูดคุยสั้นๆนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วว่าโค้ชทาคาชิในตำนานเป็นคนแปลกไม่เหมือนใคร แม้แต่คริสที่เจอคนประหลาดในวงการเบสบอลมาก็มาก ยังอดยอมรับความเพี้ยนของเจ้านายใหม่ไม่ได้ เห็นว่าโค้ชทาคาชิไม่คิดจะอธิบายอะไรเพิ่ม คริสจึงก้าวออกมาเสริม วันนี้เรามาเพื่อคัดเลือกนักกีฬาที่จะไปแข่งเบสบอลเวิลด์คัพ ซึ่งปีนี้จัดที่อเมริกา เป้าหมายของเราคือคว้าแชมป์ให้ได้ ไม่มีข้อยกเว้น คราวนี้นักกีฬาทั้งหมดเริ่มซุบซิบกัน ทุกคนรู้ดีว่าอเมริกาคือเบอร์หนึ่งของโลกเบสบอล ทุกทีมต่างใฝ่ฝันจะโค่นพวกเขาให้ได้ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทำสำเร็จ ใช่แล้วเราจะเป็นทีมแรกที่ล้มเจ้าของเบสบอลลงจากบัลลังก์ โค้ชทาคาชิพูดพลางยิ้มกว้างเหมือนแมวเชสเตอร์ แม้แต่คริสยังขนลุกกับคำพูดนี้ ถ้าเป็นโค้ชคนอื่นพูดแบบนี้คงโดนหาว่าคุยโว แต่ด้วยผลงานของชายคนนี้ไม่มีใครกล้าขัด เอาล่ะพอแค่นี้ วันนี้เราจะทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ใครไม่ฟิตอย่าหวังจะติดทีมไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหนก็ตาม โค้ชปรบมือสองครั้งแล้วผายมือให้ทุกคนตามไป นักกีฬาส่วนใหญ่รู้สึกเหมือนไฟในใจถูกจุดขึ้นทันที แค่คิดว่าจะได้ล้มทีมที่เก่งที่สุดในโลกก็รู้สึกถึงศักดิ์ศรีของชาติและความฝันส่วนตัว ใครที่ได้เข้าชิงและล้มอเมริกาได้ ชื่อเสียงจะโด่งดังไปทั่วโลก ถ้าเล่นดีพอก็มีโอกาสได้สัญญาอาชีพแน่นอน ฉันไดอิจิและฮิโรกิเดินตามฝูงชนไปยังจุดเริ่มต้นของการทดสอบ แม้จะเคยซ้อมแบบนี้มาหลายครั้ง แต่ไม่เคยเจอขนาดนี้มาก่อน รอบตัวเต็มไปด้วยวัยรุ่นที่เก่งที่สุดในประเทศ พอทุกคนรวมตัวกันเสร็จคริสก็พูดขึ้น ทุกคนกรุณาเข้าแถวระหว่างกรวยเราจะทดสอบวิ่ง สามสิบ หลาเพื่อวัดความเร็วระหว่างเบส มีกรวยสี่อันวางเรียงกันห่างกันประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร นักกีฬาทุกคนทำตามคำสั่งแบ่งเป็นสามแถวรอคำสั่งต่อไป ฉันเป็นหนึ่งในคนสุดท้ายที่มาถึง เลยได้ยืนท้ายแถวกับไดอิจิและฮิโรกิ ระยะห่างระหว่างเบสประมาณ เก้าสิบ ฟุต หรือ สามสิบ หลา ซึ่งน่าจะเป็นเหตุผลที่โค้ชเลือกการทดสอบนี้ พอฉันเป่านกหวีดคนแรกของแต่ละแถวจะเริ่มวิ่งเวลาจะถูกจับไว้ดังนั้นขอให้ทุกคนตั้งใจเต็มที่ ตอนที่ สามร้อย คำอธิบายกติกานั้นง่ายมากไม่มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม เตรียม ฟิว ทันทีที่เสียงนกหวีดดังขึ้นผู้เล่นสามคนที่อยู่หน้าสุดของแถวก็พุ่งตัวออกไปยังเส้นชัยที่อยู่ห่างออกไป เก้าสิบ ฟุตที่ปลายทางมีเจ้าหน้าที่สามคนในชุดคล้ายโค้ชยืนถือสต็อปวอชรออยู่ ทุกคนวิ่งเต็มฝีเท้าไม่ยอมเสียเปรียบให้กับคู่แข่งแม้แต่นิดเดียว คนที่เร็วที่สุดคือริโคร่างสูงที่มีรอยยิ้มประจำตัววิ่งเข้าเส้นชัยแบบทิ้งห่างคนอื่น เมื่อวิ่งจบเจ้าหน้าที่ทั้งสามก็จดเวลาลงในคลิปบอร์ด แล้วบอกให้ผู้เล่นกลับไปต่อแถว ไม่มีใครพูดเวลาที่ได้ออกมาเลย ทำให้ทุกคนไม่รู้ว่าตัวเองทำได้ดีแค่ไหน สีหน้าของเจ้าหน้าที่ก็อ่านไม่ออกอีกต่างหาก ฟิล ขณะที่กลุ่มอื่นๆเริ่มวิ่งทีละชุดฉันก็เริ่มคิดในใจจำได้ว่าที่เคยอ่านมานักเบสบอลเมเจอร์ลีกโดยเฉลี่ยจะขโมยเบสได้ในเวลา สามจุดห้า วินาที ส่วนคนที่เร็วที่สุดก็แค่เกิน สาม วินาทีไปนิดเดียว แต่พวกเรายังเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ถ้าทำได้ สามจุดห้า ถึง สี่ วินาทีก็น่าจะถือว่าดีแล้ว ระหว่างที่คิดไปเรื่อยๆก็ใกล้ถึงคิวของฉันแล้ว ฉันรีบปิดสวิตช์ความคิดแล้วโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า พอเดินมาถึงหน้าสุดของแถวฉันก็เหลือบมองพ่อแวบหนึ่งก่อนจะหันไปสนใจเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่ห่างออกไป สามสิบ หลา เตรียม ฉันจัดท่าพร้อมออกตัวทันทีที่ได้ยินเสียงนกหวีด หลังจากกินยาเพิ่มสมรรถภาพทางกายไป ร่างกายของฉันก็สามารถตอบสนองต่อสมองที่พัฒนาแล้วได้อย่างเต็มที่ เวลาตอบสนองเลยเร็วขึ้นมาก ฟิล ทันทีที่สมองรับรู้เสียงนกหวีดร่างกายของฉันก็พุ่งออกไปโดยอัตโนมัติ ความเร็วในการออกตัวของฉันทำให้ทั้งฮิโรกิและไดอิจิดูช้าลงไปถนัดตา ฉันรู้สึกได้ถึงกล้ามเนื้อต้นขาที่หดตัวอย่างทรงพลัง ส่งแรงขับเคลื่อนให้ฉันพุ่งไปข้างหน้าทุกก้าว ขายาวๆกับแขนที่แกว่งอย่างแรงช่วยเร่งความเร็วให้ถึงขีดสุด พอข้ามเส้นชัยฉันก็ได้ยินเสียงคลิกของสต็อปวอชตามมาด้วยอีกสองเสียงแปลว่าฮิโรกิกับไดอิจิวิ่งตามมาทีหลัง ฉันพยายามมองสีหน้าของเจ้าหน้าที่ แต่พวกเขาก็เก็บอารมณ์เก่งมาก ไม่มีใครแสดงความรู้สึกอะไรออกมาเลย แถมยังไม่ยอมให้ฉันเห็นคลิปบอร์ดด้วย โหเคนนายเร็วชะมัด ไดอิจิพูดพลางส่ายหัว ฉันยิ้มรับกำลังจะตอบอะไรขำๆ แต่ก็ถูกเรียกให้กลับไปต่อแถว พวกเราทำแบบฝึกนี้อีกสามรอบน่าจะเพื่อเอาค่าเฉลี่ย ไม่นานก็ถูกพาไปยังอีกมุมของสนามเพื่อทำแบบทดสอบถัดไป รู้สึกแปลกๆที่ยังไม่มีใครประกาศผลอะไรเลย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ต่อไปจะวัดการกระโดดแนวตั้งนะครับ กรุณาต่อแถวเพื่อวัดระยะเอื้อมมือก่อน คริสประกาศพร้อมชี้ให้ทุกคนไปต่อแถว ฉันเห็นอุปกรณ์หน้าตาแปลกๆเป็นโครงเหล็กที่มีแผ่นวานแนวนอนเรียงกัน ดูเหมือนจะหมุนได้ง่าย ไม่ใช่แค่ฉันที่งงๆยังมีอีกหลายคนที่มองอุปกรณ์นี้ด้วยความสงสัย แต่ดูเหมือนคนที่เคยมาแล้วจะรู้ดีว่ามันคืออะไร ริโคเป็นคนแรกที่เดินไปที่อุปกรณ์ เขายืนเท้าราบกับพื้นแล้วยืดแขนขึ้นไปแตะแผ่นวานที่เอื้อมถึง พอเสร็จแล้วก็เดินกลับไปต่อแถวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ระหว่างที่ริโคกำลังเดินกลับมา ฉันเลยถือโอกาสทักทาย ฉันแนะนำตัวเองพร้อมโค้งเล็กน้อย เพราะในญี่ปุ่นถือว่าหยาบคายถ้าจะคุยกับคนแปลกหน้าโดยไม่ทำแบบนี้ เฮ้ฉันชื่อริโค เขาพูดพร้อมรอยยิ้มกว้างประจำตัว เสียดายจังที่ไม่ได้ดูนายขว้างในรอบชิง เขาว่าแต่สีหน้าก็ยังยิ้มเหมือนเดิม แต่อาจใช่ฉันเองก็อยากลองขว้างเหมือนกัน แต่วันนั้นอากิระทำได้ดี ฉันตอบก่อนจะวกกลับเข้าเรื่อง ริคุนั่นมันอุปกรณ์อะไรหรอ อ๋ออันนั้นหรอเขาเรียกว่า Vertex หรืออะไรสักอย่างนะ เขาจะวัดระยะเอื้อมมือก่อนแล้วค่อยวัดตอนกระโดดสูง ส่วนต่างก็คือค่ากระโดดแนวตั้งของนาย โชคดีที่ริโคเป็นคน friendly เลยอธิบายเพิ่มให้โดยไม่ต้องถามซ้ำ โอเคเข้าใจแล้ว นายเคยทำแบบนี้มาก่อนไหมกระโดดได้สูงแค่ไหน ไดอิจิถามด้วยความอยากรู้ บางทีคนเราก็แค่อยากได้ค่ามาตรฐานไว้เปรียบเทียบ เคยทำปีที่แล้วได้ สามสิบสอง นิ้ว แต่ปีนี้ฉันฝึกขาเพิ่มหวังว่าจะได้มากกว่านั้น ทั้งสามขนบยักหน้าทีนี้ก็มีตัวเลขจากคนที่เคยติดทีมชาติมาแล้วให้เอาไว้ตั้งเป้า ต้องให้ได้เกิน สามสิบสอง นิ้ว ทั้งฉันฮิโรกิและไดอิจิต่างคิดเหมือนกันขณะรอคิว ไม่นานพวกเราก็ได้วัดระยะเอื้อมมือ แล้วกลับไปต่อแถวคราวนี้จึงตาทุกคนวัดกระโดดสูง ริโคเป็นคนแรกที่ถูกทดสอบเขากระโดดขึ้นไปสูงมาก แต่แผ่นวานได้หลายแผ่นก่อนจะลงพื้น เขาได้ลองอีกสองครั้งก่อนจะถูกบอกให้ไปรอข้างสนาม แต่ก็เหมือนเดิม ไม่มีใครประกาศผลอะไรออกมาปล่อยให้พวกวัยรุ่นจินตนาการกันไปเอง จบคลิปแล้วจะชอบหรือไม่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันไว้ก่อน อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันได้ล่ะ บาย.